เอ๊ะฮึบนักว่ายน้ำแซมมุ้งมิ้งพร้อมกระโดดแล้ว เออสวัสดีครับทุกคน และ โอ้ตาเถนตกมันช่างเป็นการกระโดดสระเลโก้ที่งดงามที่สุดในโลกเลยท่านผู้ชม
ดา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 
อีกครั้งแล้วกันเนอะ
ดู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  ดูดูดูอุ๊ย
ไม่นะ สูถ้ามัวก้มดูแต่โทรศัพท์จนทำลายทุกอย่างพังพินาศเหมือนเดอะฮัคเลยแค่ตัวไม่เขียวเท่านั้นเอง
<laughs> แซมมี่เปรียบเทียบได้ดีนี่
หอคอยฉันพังไม่เหลือซากเลย สูนั่นเธอจะไปไหนนะ
ไงทุกคนแซมมี่ทำให้ฉันคิดอะไรดีๆออกขึ้นมา
เธอก็ทำให้ฉันได้ไอเดียสร้างรั้วกั้นหอคอยเลโก้เหมือนกันแหละ โอ้ฉันต้องใช้กระดาษลังนี้
<laughs> ยังโกรธอยู่หรอ ฉันมีไอเดียงานฝีมือใหม่ๆมาฝากนะ
เออเธอรู้วิธีทำให้ฉันใจอ่อนจริงๆ เพื่อนๆคิดว่าเธอจะทำอะไร ฉันเดาว่ามันต้องวิเศษแน่ๆ
ก่อนรับชมงานฝีมือของเราอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย
สูเกิดอะไรขึ้นเหรอวันนี้ ทำไมเธอไม่บอกฉันสักทีว่าจะทำอะไร
อ๋อใช่ มันคือชุดหุ่นเลโก้เดอะฮัคยักษ์ไงล่ะ เจ๋งไหม
ถึงว่าเธอเลือกกระดาษลังสีเขียว
เออ อยู่ไหนนะ อ๋อใช่ วันนี้จิตใจฉันไม่อยู่กับตัวเลย แซมมี่ช่วยหยิบปืนกาวให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ครับ วันนี้ฉันจะเป็นจาวิสให้เธอเอง
งั้นฉันต้องเป็นไอรอนแมนสินะ
ไม่ เธอต้องเป็นเดอะฮัคเหมือนเดิม ฉันแค่พูดให้เข้าเรื่องเกี่ยวกับอเวนเจอร์เฉยๆ
อ๋อโอเค ส่วนนี้ฉันจะใช้ทำเป็นเท้า ซึ่งมันจะต้องแข็งแรงหน่อย ดูสิแซม ฉันติดกาวมันเหมือนแซนด์วิชเลย
แซนด์วิชเหรอ ถ้ามันใหญ่เท่าเดอะฮัคฉันก็กินไหว
<laughs> เธอได้ท้องแตกพอดี
อย่าลืมนะว่าฉันเป็นเมือก ฉันกินมากแค่ไหนก็ได้
เธอหิวแล้วหรอ ฉันหมายถึงฉันยังไม่เห็นเธอทำอะไรเลย หรือว่าทำแล้ว ไหนโชว์ให้ฉันดูหน่อยสิ
ฉันทำแล้ว นี่ไง ฉันว่าเธอต้องใช้เท้าอีกข้าง เพราะเดอะฮัคต้องมีสองขา
เยี่ยมมากจ้ะแซมมี่ งั้นฉันทำชิ้นนี้ และเธอก็ทำอีกส่วนหนึ่ง และดูนี่สิ คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไร
อืม ขาละมั้ง ว้าวเป็นขาเลโก้ที่ใหญ่จริงๆ มันเจ๋งซะจนฉันยอมจ่ายเงินทั้งหมดที่มีซื้อมันเลย
<laughs> ฉันเชื่อว่าเธอยอม โอ้ว่าแต่แซมมี่ กล่องใส่เหรียญเดอะฮัคของเธออยู่ไหนหรอ
เออ คือฉันมอบเป็นของขวัญให้ เจ้าปุกปุยไปแล้ว
จริงหรอ แล้วเขาจะเอามันไปใส่อะไรล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองถามดูเองสิ
ปุกปุยคงไม่ตอบอะไรนอกจากเมียว
เอาล่ะ เปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ
ก็ได้ก็ได้ตามนั้น
สูทำไมถึงมีรูตรงนี้ล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก็รู้จ้ะ
เธอนี่เจ้าเล่ห์จริงๆ
ก่อนอื่นเราต้องทำให้กระดาษลังนี้ยืดหยุ่นได้ก่อน
ฉันขอไปทำแซนด์วิชก่อนนะ
ดูสิเหมือนหนอนไหม <laughs> โอเคไปทำส่วนขาให้เสร็จกันเถอะ เราต้องติดกาวที่ส่วนนี้ก่อน และยังมีส่วนอื่นๆอีกหลายส่วนเลย เพื่อนๆ และอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ เพื่อช่วยให้แซมกลับมาจากทำแซนด์วิชเร็วๆ เรียบร้อยแล้ว perfect เลย โอเค ฉันจะพักมันเอาไว้ก่อน
เออเออเออ เสร็จแล้วล่ะซูลองดูนี้สิ เธอคิดว่าไงบ้าง
ฉันว่ามันสุดยอดไปเลย งั้นเรามาทำกันต่อเถอะ
ติดตามเพื่อให้กำลังใจเราด้วยนะครับ
ดูสิว่าฉันได้อะไรมา
เย้ชิ้นส่วนใหม่นี่นา เราจะทำอะไรต่อเหรอ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนเข็มขัดจ้ะ ทุกคนอย่าลืมระวังเรื่องการใช้ปืนกาวกันด้วยนะคะ มันร้อนมากๆนะ
เจ๋งไปเลย แล้วมันจะเอาไวรัสอะไรล่ะ
ก็ตรงส่วนขากับลำตัวไงล่ะ
เพื่อนๆ เคยดูหนังของ The อเวนเจอร์ กันไหม กดไลค์ด้วยนะถ้าคุณชอบ เดี๋ยวก่อนโซ นายคงใช้เวลาหลายอาทิตย์เลยล่ะ
แล้วเธอคิดว่าต้องทำไงล่ะ
แน่นอน พลังจากซูเปอร์ฮีโร่ยังไงล่ะ เมืองนี้ต้องการฮีโร่คนใหม่อย่างฉัน
แซมมี่ เธอคือฮีโร่ของฉัน
แย่อยู่แล้ว เธอต้องใช้อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว มันทำให้ฉันนึกถึงโดนัทยักษ์เลย
ดูสิ ฉันว่าเธอคงอยากให้ฉันเคลียร์ตู้เย็นของเราแน่ๆ
แซมมี่ เธอน่าจะไปร่วมงานกับคณะกายกรรมกวางเจานะ
ฮ่างั้นมาตั้งคณะแซมมุ้งมิ้งกับสู่กวางเจ๋ากันดีไหม
ไม่ใช่กวางเจ๋าจ้ากวางเจาต่างหากเป็นหนึ่งในคณะกายกรรมที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยนะ
เธอจุดประกายความฝันใหม่ให้ฉันแล้วล่ะสิสู
เธอจะได้เป็นนักกายกรรมเมือกคนแรกของโลกไง
สูฟังดูเหมือนเธอจะไม่เชื่อฝีมือฉันนะ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย การเชื่อมต่อได้เริ่มขึ้นแล้วครับ แม้นี่คือก้าวเล็กๆของงานฝีมือ แต่เป็นผลผลิตแห่งวงการอุตสาหกรรมกระดาษลังเชียวนะครับ
<laughs> แซมมี่ พูดได้ดีนี่
และนี่ก็คือสุดยอดเลโก้เดอะฮัคแห่งโลกใบนี้
ดูสิมันน่ารักมากเลย ขยับได้ด้วย เจ๋งไหมล่ะ
สู่ไม่ใช่เวลามัวเล่นอยู่นะ เราเพิ่งไปได้ครึ่งทางเอง และต่อไปต้องเป็นส่วนช่วงลำตัว ระหว่างที่ซูทดสอบส่วนขาอยู่ ฉันก็จะไปติดกาวส่วนอื่นๆฉันติดกาวและประกอบส่วนลำตัวเสร็จแล้ว ซุ้มโค้งนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอ
มันคือส่วนฐานจ้ะ ไว้สำหรับติดชิ้นส่วนอื่นๆลงไป ภายในแขนของฮักจะกลวงเพื่อไว้ให้สวมใส่ได้
เพราะงั้นเราถึงต้องใช้ส่วนที่ยืดหยุ่นได้แบบนี้
ใช่แล้วตรงช่วงแขนจะต้องเป็นสามมิติ ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะสวมมันไม่ได้
นี่เป็นชุดกระดาษลังชุดแรกของฉันเลยล่ะซู
ใช่แล้ว และเรายังมีอย่างอื่นต้องทำอีกเยอะเลย ค่อยๆติดส่วนแขนนี้อย่างระมัดระวัง
ซูแน่ใจเหรอว่าเธอจะสามารถทำลายสิ่งต่างๆได้
แน่นอน ลองดูแขนที่ใหญ่และแข็งแรงมากเลยนี่ส
จิริงด้วย งั้นทำต่อเลย
ถ้าเป็นเรื่องของกระดาษลังแซมดูจริงจังมากจริงๆ เพราะมันคืองานโปรดของเขานั่นเอง
ฉันได้ยินนะซู
<laughs> ฉันไม่ได้พูดอะไรไม่ดีนะ งานละเอียดจริงๆ ลองคิดดูว่าถ้าชิ้นส่วนของเลโก้ทำออกมาจากเครื่องไมโครมิเตอร์ในขนาดเล็กจิ๋วดูสิ
ฉันคิดว่าวันหนึ่งเราต้องทำงานฝีมือออกมาแม่นยำได้เหมือนกัน
และถ้าใครไม่เก็บเลโก้ให้ดี เราก็อาจเดินไปเหยียบและเจ็บเท้าได้เหมือนกัน
สูนี่เธอยังฝังใจอยู่อีกเหรอ
แซมมี่ ฉันไม่ได้โกรธเธอหรอกนะจ๊ะ ก็แค่อยากให้เธอรู้ว่าคราวหน้าควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยเฉยๆ นี่ไง ส่วนแขนของเราเรียบร้อยแล้ว และ มันขยับได้ด้วย
เอ๊ะ ฉันทำอีกข้างมาด้วย
เยี่ยมเลยแซมมี่ ตอนนี้เราก็ประกอบทั้งตัวได้แล้ว และส่วนสุดท้ายคือส่วนหัว
หัวคือส่วนแรกต่างหากโซ
งั้นเธอน่าจะประกอบมันนะ
ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น เธอทำส่วนหัว ฉันทำส่วนผม
ใช่แล้วจะได้เร็วขึ้นไง ฉันแทบรอดูผลงานไม่ไหวแล้ว ตรงส่วนบนของหัวจะต้องโค้งกลมเหมือนตัวต่อเลโก้ของจริง แซมกำลังทำวิกอยู่
เธอต้องการกระดาษลังพวกนี้เพิ่มไหม ฉันทำมาแล้ว
แน่นอนจ้ะเธอมาทันเวลาพอดี ส่วนผมของฮัคไปถึงไหนแล้ว
ฉันตัดทุกอย่างเตรียมไว้แล้ว เหลือแค่ติดกาวเท่านั้น
ส่วนฉันก็ติดส่วนหัวเสร็จแล้ว ถ้างั้นเอาผมมาได้เลย
ได้เลยครับ เธอทำเร็วมากเลย ฉันเกือบตามไม่ทันแน่
<laughs> ฉันก็แค่ตื่นเต้นที่จะได้ลองสวมมันดูนะ
สูมันมีนักออกแบบสไตลิสต์มืออาชีพไหม
มีสิ สไตลิสต์ก็คือนักออกแบบนั่นแหละจ้ะ ทำหน้าที่ออกแบบด้านความสวยงาม
เข้าใจแล้ว โลกนี้เต็มไปด้วยอาชีพเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
ใช่ แล้วเธอก็ทำอะไรสามอย่างได้ในวันเดียว <laughs> เราทำส่วนหลักๆเสร็จแล้ว ต่อไปมาตกแต่งรายละเอียดกัน และฉันก็ต้องใช้ปากกาเมจิกสีเขียวในการทำ แซมมี่ ช่วยหามาให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ฉันไม่รับปากนะ เพราะเจ้าบุกปุยยิ่งชอบอะไรเขียวๆอยู่ด้วย ถ้าเอากล่องใส่เหรียญฉันไปซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้
เดอะฮอกพลาดรายละเอียดไปนิดหน่อย
ขณะที่เธอทำส่วนหัวอยู่ ฉันจะจัดการส่วนลำตัวเอง
<laughs> ได้เลยแซมมี่ ส่วนหัวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราแค่ประกอบทุกอย่างรวมกัน เรียบร้อยแล้ว
รู้ไหมสูเราน่าจะทำดีอเวนเจอร์ให้ครบทุกตัวเลย จะได้ครบทีมไง
และเราจะพิชิตจักรวาลแห่งความเบื่อด้วยงานฝีมือของเรา
สูได้เวลาลองแล้ว ฉันเอาหอคอยอันใหม่มาให้เธอทำลาย
ว้าว มันใหญ่มากเลย ช่วยส่งส่วนอื่นให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ
เรียบร้อย เธอพร้อมแสดงหรือยัง
แน่นอน ตอนนี้ฉันคือ เดอะฮัค แล้ว
ฮัค ฮัคมาแล้ว ฮ่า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 
เธอเป็นเดอะฮัคที่เยี่ยมที่สุดเลย วู้ bye bye ครับทุกคน เรายังมีอะไรให้ทำลายอีกเยอะ
กดติดตามช่องของเราด้วยนะ
บ๊ายบาย
เอาล่ะ
ลาก่อนค่ะ